อันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อการร้าย นะครับ หรือกลุ่มฮามาสนะ แล้วก็กลุ่มของอีอาร์สนะครับ ขอเรียกว่าอย่างนี้ก่อน อเมริกากล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ เราก็ต้องว่ากันนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เนื่องจากว่า อ่ากอลิซาเบธวอร์เรนนะ และสมาชิก สภานิติบัญญัติคนอื่นๆนะครับ ซึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาเนี่ย สววอร์เรนนะครับ และสมาชิกสภานิติบัญญัติมากกว่าร้อยคนเนี่ย ได้ลงนามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การอายัดบัญชีคริปโตของกลุ่มผู้ก่อการร้าย นะครับ ซึ่งกฎหมายตัวเนี้ย ถ้าพูดโดยทั่วไปนะครับ ที่จะมีการใช้ในการเร่งด่วนเนี่ย มันทำได้จริงหรือเปล่า เนื่องจากกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ใน ประเทศสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นกฎระเบียบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการควบคุมของคริปโตจะใช้ได้เฉพาะส่วนที่เป็นบล็อกเชนที่อยู่ของฝั่งอเมริกาเท่านั้น นะครับ เพราะการบริการเขากล่าวหานี่ว่า มันส่งมาจากกระดาน Binance นะครับ กับกลุ่มฮามาส ฉะนั้นต้องไประงับบัญชี Binance คือ อเมริกาตั้งใจจะโจมตี Binance อยู่แล้ว เพราะ เพราะ Binance เขาให้เทคโนโลยีกับกลุ่ม ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะรัสเซียจีน รวมถึงตะวันออกกลางด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆประเทศ อันนี้ก็เป็นการรายงานจาก Wall Street Journal ด้วยนะครับ ร่วมกับเซนโรเจอร์มาเชลนะครับ เขาก็ได้อ้างถึงวันที่ สิบแปด ตุลาการก่อการร้ายการเข้ารหัสลับอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดเป็นวรรคเป็นเวรนะนะครับ ดังนั้นตอนนี้เขาก็กำลังที่จะเสนอกฎ เค วาย ซี ในการตรวจสอบเอกสารต่างๆนะครับ และก็พยายามที่จะเอา เอา เค วาย ซี ตรงนี้นะครับ มาเป็น มาตรฐานในการอายัดบัญชีหรือไล่จับผู้ก่อการร้าย นะครับ แต่สมาคมบล็อกเชน บี เอ นะ เขาก็ไม่ได้เห็นด้วย แล้วก็ตอบโต้ใน X App นะครับ หรือ Twitter เดิมเนี่ย เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม นะครับ ว่ากลุ่มฮะ กลุ่มฮามาสหรือกลุ่มผู้ก่อการร้ายเนี่ย ตอนนี้นะครับ เขารู้ทันแล้วนะ คือเขาไม่ใช้ ไอ ตัวของคริปโตแล้วในการระดมทุน อันนี้มันเป็นข่าวเก่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้ว นะครับ ที่กลุ่มก่อการร้ายใช้ เพราะตอนนั้นน่ะ ไอเรื่องของบล็อกเชนเนี่ย หรือคริปโตคนยังไม่ค่อยรู้จัก ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ รวมถึงกฎหมายเหล่านี้ มัน ไม่สามารถที่จะใช้นอก อาณาเขตของสหรัฐอเมริกาได้ ต้องกลับไปทบทวนกฎหมายใหม่ เนาะ ก็ อยากจะทำลายคริปโตก็มั่วไปถึงเรื่องผู้ก่อการร้ายนะครับ เพราะว่าราคาของ บี ที ซี จะเข้า สองหมื่นเก้าพัน แล้วอะนะครับ ถ้าปล่อยไปเนี่ยก็คงขึ้นถึง สามหมื่น สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสอง สามหมื่นสาม บี ที ซี อะนะ อันนี้เป็นเงินสกุลดอลลาร์นะครับ คือไปแล้ว พอมันเกิดสงครามนะครับ แล้วก็ ค่าเงินดิจิตอลเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ทุกคนเก็บทุกคนซื้อนะครับ พอรู้ว่ามันจะขึ้น ก็อเมริกาก็มั่ว ไปตามนั้น แต่เรื่องของผู้ก่อการร้ายจะใช้คริปโตมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็มีการใช้จริงนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องโอน โอนเงินโอนตังอะนะ ผ่านเครือข่ายต่างๆนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทางกลุ่มพวกนี้มันก็ไม่มีมันก็ไม่มีสวิฟต์แล้วนะครับ เพราะว่าอเมริกาก็ตัดระบบสวิฟต์ออกจากกลุ่ม ของมุสลิมในตะวันออกกลางเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้เข้าถึงบล็อกเชน ได้ส่วนใหญ่ ติดตามกัน